ตั้งกล้องให้มึงไว้ที่บ้านอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใชผมเป็นคนตั้งกล้องถ่ายถ่ายรูปตัวเองบ่อยเพราะบางทีแบบว่าเรามีของเล่นที่ต้องต้องรีวิวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าขยันนะขยันเปลี่ยนมุมนะขยันเปลี่ยนมุมอ้าวมันมันจะได้หลากหลายไงเพราะว่ามันเริ่มมันดูแบบ ถ้าเกิดว่าคนจับได้ว่าเอ้ยตั้งกล้องมันง่ายมันก็ต้องมีแบบมุมเสยเวลาซักผ้า,างไงซักผ้ามีใครเอ้ยซักผ้านี่ผมมีมุมใหม่เอาโทรศัพท์เข้าไปในเครื่องซักผ้าก็ามีมันแบบมันต้องคิแล้วที่เราเลี้ยงแมวนี่เพราะว่าเราอยากจะแบบเชิญชวนใครมาดูแมวไหมอ่ะถ้าจะเกิดจะเอาประเด็นนั้นก็อย่างนั้นก็ได้ <c oughs> ไม่มีผมถามเขาแล้วเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันอันนี้ยังไม่รู้คมจริงก็คือผมเห็นเขาไปกินข้าวด้วยกันบ่อยแต่ว่าไม่ได้ไปกันสองคนไปกับคุณบิลไปกับพี่เชอรี่ไปด้วยกัเป็นกวนกินข้าวด้วยกันเห็นไปด้วยกันบ่อยใช่เป็นกวนก็แบบสังเกตเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ใกล้ใครไม่ค่อยได้ก็จะแบบสปงสปาร์กไม่เวลาผมอยู่ใกล้ใครผมจะชอบถูกเป็นข่าวอ่าก็จะเป็นข่าวเพราะเราเป็นแบบ ชายโชกไอโสดใช่ไหมเราแบบโสดแบบว่าคือผมคือผมแบบว่าผมเข้าได้กับทุกคนไงถูกต้องแล้วก็เลยแบบมันก็เสี่ยงถึงจะเข้าไม่ได้แล้วก็พยายามจะเข้าแหละใช่ไหมไม่ได้ไม่ใช่แต่ว่าคือผมก็ถามแล้วคุณเกดว่าแบบยังไงเนี่ยคุณอแมนด้าพวกมันก็เห็นข่าวด้วยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นน้องจริงๆเป็นน้องจริงๆรคุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหมเชื่อเชื่อเพราะว่าคนนี้นี่เขาไม่โกหกอยู่แล้ว ต่อให้เขาจะโกหกใครก็ตามแต่เขาไม่โกหกผมเขาไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ว่าไม่นใจในแช่ไม่ได้ไม่ถึงว่าเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเกสจะแบบไม่เคยโกหกเอาเลยเอางี้แต่ว่าถ้าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เกสจะคุยกับผมครับเฮ้ยคุณสัมพงศ์ว่สัมภาษณ์บอยไปเลยดีกว่าแกผมว่าคุณเกสนี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งแค่ว่าเป็นแบบว่า จริตเข้ากับเขาหรือเปล่าแพนเองชนะชนะถูกต้องไหมคุณนี้เข้าไหมคุณนี้เข้าไหมอะไรนะฮะคุณนี้เข้าไหมจริตเข้ากับเขาก็น้องก็น่ารักครับแต่ว่าเฮ้ยบอยบอยแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้จีบจริงใช่ไม่ได้จีบไม่ได้จีบอันนี้จริงพอดีพี่ยังกันผมแหละถ้าเขาจีบเขาจะบอกผมใช่แต่ว่าตอนอะไรที่กูบอกมึงอ่ะมึงก็ไม่ต้องบอกพี่ๆเราไม่บอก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 รู้เชียร์ไหมเราเชียร์บ้ารู้แล้วทำไมเขาให้มึงกูสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ด้วยกัน คำจริงก็คือไม่ไม่ได้เชี่ยเพราะว่าเขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาแบบมีแบบจีบอะไรกันพูดไปว่าแล้วแต่เขาแล้วแต่เพื่อนคำจริงก็แล้วแต่เพื่อนจริงใช่แม้วห่วงเพื่อนไม่ถึงขนาดนี้เลยครับไม่ไม่ไม่เคยห่วงอยู่แล้วก็ผักดันนะเขาจะมีแบบแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยก็สนับสนุนสนับสนุนเพื่อนใช่ะใช่สนุตลอดสิใจเพื่อนผมอ่ะแบบเพื่อนพูดไรอ่ะผมแบบไม่เคยมีข้อสงสัยแข่งใจกับตัวเพื่อนเพื่อนพูดไรผมเชื่อหมดมีหลายขนาดเลยครับผู้ถือขาตั้งกล้องจริงจริง เราะมันมีขาตั้งกล้องแบบมีมีไซส์เล็กไงใช่ไหมแล้วก็มีแบบอันยาวๆที่เราสามารถเวลาเพราะว่าบางครั้งเวลาเราต้องอัดคลิปส่งงานอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยเรานั่งพูดมันก็ไม่เรียบร้อยก็ยืนแล้วก็แบบมีขาตั้งกล้องที่ยาวขึ้นมาอันนี้ก็เป็นมีใหม่แบบว่าหมดมันหมดยุคแล้วแบบมาดูแมวที่บ้านเราไหมอะไรเงี้ยมาเป็นขาตั้งกล้องที่บ้านเรามาเป็นขาตั้งกล้องให้เราไหมมาเป็นขาตั้งกล้องให้เราไหม ได้แมวได้ไหมไม่มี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 ครับมีแต่แมวครับดีแล้วที่แมวพูดไม่ได้ยอกยอกแแต่ไม่มีอันนี้คือจากประสบการณ์การเป็นเพื่อนเขามาเป็นสิบสิบปีไม่ต้องอธิบายเยอะพี่ปรสงสัยเออโอเคไม่พูดแล้วไม่ต้องอธิบายเยอะอะไรนะเดี๋ยวพี่เขาสงสัยแต่เรื่องเรื่องความรักเขามีอะไรเขาคือเขา ถ้ามีอะไรเขาอาจจะไม่ได้บอกผมแต่ถ้าผมถามเขาจะบอกเขาจะพูดความจริงผมอ่ะเป็นไงบอกอบเขาบอกเขาเล่าสู่กันฟังใช่ช่วงนี้เป็นไงบ้างอย่างเงี้ยเขาจะบอกมาใช่ดนะเขาไม่ต้องแนะนำแล้วใช่ไหมใช่เดี๋ยวเขาพร้อมเขาก็เกิดขึ้นมาเองพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเหมือนผมเนี่ยใช่ไหมพอถึงจังหวะที่มันจะมีเดี๋ยวมันมีเองใช่ป่ะเพราะว่าเขาเขาก็เป็นตัวอย่างของผมเหมือนกันแบบดูน่ารักเลย ผมชื่นชอบบ่อยเมื่อกี้ถามเพื่อนนี่ยังจังหวัดแต่งมาดรืยังผมว่าอันนี้ถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็แต่งจริงจริงไอผมรู้ไงผมเข้าใจเขาเป็นไงได้เรื่องงล้นละได้อยู่บ้านไหนบ้านไหนมีแค่นี้หรอมีแค่นี้แหรอมีแค่นี้ผมมีแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณมากคบขอุณครับ